ซื้อสิทธิ์ขายเสียงมีความผิด เราทุกคนร่วมเป็นหูเป็นตาในการป้องกันการทุจริตเลือกตั้ง เมื่อพบเห็นการกระทำผิดแจ้งเบาะแสมาได้เลยที่ 1 แอปพลิเคชันตาสับปะรด สามารถรายงานสถานการณ์ได้ทั้งข้อความ ภาพ เสียงและวิดีโอ 2. สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด 3. บริการสายด่วน 1444 โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์
ประเทศไทยจะเป็นอย่างไร คุณเองกำหนดได้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกคนดี มีความสามารถในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา อย่าลืมออกไปเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รับบัตรเลือกตั้ง 2 ใบ แบบแบ่งเขตเลือกคนที่ใช่ แบบบัญชีรายชื่อเลือกพรรคที่ชอบ ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่กันนะครับ สอบถามข้อมูลการเลือกตั้งเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1444 ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์
ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะต้องเตรียมหลักฐานในการแสดงตนเพื่อขอใช้สิทธิ์เลือกตั้ง บัตรประจำตัวประชาชนซึ่งบัตรที่หมดอายุก็ใช้ได้ หรือบัตรหรือหลักฐานอื่นใดของทางราชการ หรือหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชน รวมถึงภาพบัตรประจำตัวประชาชนจากแอปพลิเคชันไทยดีของกรมการปกครอง หรือภาพใบอนุญาตขับขี่จากแอปพลิเคชัน DLT QR License ของกรมการขนส่งทางบก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1444
พร้อมไหมกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 14 พฤษภาคมนี้ ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ปิดประกาศณที่เลือกตั้ง หรือจากเอกสารแจ้งเจ้าบ้าน เตรียมตัวกันให้พร้อม แล้วออกไปใช้สิทธิ์กันนะครับ ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์